นปียดูแกดยสบายดีสบายดีซอนกินมววงนี่มม่วงกบปลาแดกกด้วดยเอา วันนี้อจายเหดอานบอลกลางนอนมนี่เลยบอกเอาในตัไปหาหนูนะสอนมางไปเบาอีสิบ้านอ้ํานี่ยไปหาหนูปบ่มีบ่มีบ่บ่มีตัวหนูเบาอีลี่เห่ยเบว่านะมันตายบ่มีก้างียอันนี้อันมันเจ้านี่แหะ คนไทยแล้วว่าจะเก็บได้นี่นะโดยโอ้อเาตอนประมาณสองตนตอนเท่าก้นเน่ะมันมันคือบ่ได้เปั๊บได้นั่งบ่ออันนี้มาหาเก็บมันบ่ดูในนี่นะเก็บแต่นอนเผาโอ้คันบ่เผานี่เรียบร้อยโอ้นั่นลานใกล้เนี่ยว่ะลานใกล้านใกล้กับฟูดว่าว่าคนฉีเอาพ๋อน้องนี่น้อยนั่นแบกเนี่ยนะ โอ้โหเก้นมนนผา้เนองน้องกันว่านั่นบอน่ะน้อ้น้องของน้องน้ำเอาล่ะเอามักม่วงเนี้ยเอามักม่วงอ่ะม่วงกระเบกโดยโดยอันว่า ต้มมาม่าได้เนาะเฮ้ยโน่ใส่ไข่นาะมันคักแล้วนี่นาะเตียมมาเลยมีหกินะมีหกินน้ำามม่าใช่เลยโดยต้มเลยบ่เออบ่กำต้มแลวจีปมาหเห็นมะันงโมมีอยู่มีเอานเอาสเจมแล้วนีข้างรถต มาสอตมาเมื่อยปนีแล้ววะเออเหามีตัวแกนะเอามีมาพ่นมันแกมาแต่พุ่นไม่ได้ชอบพุ่นพุ่นก็ชอบแบกใช่ใช่เปมงอตัวแกนีว่าอมาแล้วเด้อตัวแกบุมีแล้วเบิดแล้วตัวแกนะแบกเอาฮะแกเอาได้แเอาชิพอฮะแกรอดชิพ่อเด้ออมาไม่ต้มจกิน สนะีคนะให้ว่าสี่คนสี่คนคนั้นยังบ้ามากมาครับผักพกรผักผักพรเ <c oughs> ลือกลีดอวาไปเมื่งกันมันนั่นเจ้าเก็บว้ไรปะะจ้ะแบกมาบ๊วอชนนะแบกมอืมโอ้ย <c oughs> มืดได้บาบุญไนดะ้เ <c oughs> นนพินน่นไทยซื้อเพิน่นชนเห็ดคู่นี่นะเือเขาเห็ดค <c oughs> <c oughs> ู่ ตาดีเท้ๆโอ้ยเนาะยองไงอันนี้นี่หาเก็บเอาซื้อบพื่อบอสดีนะเออตอนต้นนี่มันจะไฮไลน์นี่เนาะบอสเล้นเตอร์นักบอลเจ้าก็แบบนี้ปะนี่ตัวนี่ตัเจ้าเลย ปีเต่าก็เป็นแบบนี้พอสอนปีเต่ากนะันนะเออโัวด้เเนาะ หลายลีน no, no. uh. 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 ้หนอพูอพี่น้องเอ้ยพูอเห็นมันเงาเพิ่นพูอพาไปบุญเลาะเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยอันว่าโคมกับบุมีแฟตอันว่าโทรศัพท์กับเบ็ดบดโอ้เน้หอวาสนาลุงเพิ่มเอ้มาพี่ดอกมานั่งใกล้กองไฟพี่ดอกหนาวก็หนาวพี่น้องเนาะเย็นจ้อยๆนอนหลับอยู่บ่เฮ้ยนี่ ไฟกับบมุมีโอ้ยโอเคขอบใจหลายๆละ่ะมานอนเก็บมันนี่บ่หัมนมแรลงนี่นะ<ด>เอออันตัวเช่นเก็บเช่นั้นแล้วนะบ่ดูวันใดเ,เ,อนนเออโอ้ยซัมซีอุ่นมแรลงนี่เนาะจุไป เอามาใส่เบิร์ดเลยเบาๆนะอ๋อทุกนอนกันจะค้นมแมลงนี่สา,สามคนม,มันจะก้นแล้วนะหำยืนเนี่ยก้นแล้วบิร์ดไล่ลยอยว่าปีนี้นะี่ยสองคันสองคันเลยนสองคันรถอืม ปลูกไม้เลยแล้ว,ลลวเลยอย่างเออน้อ,นองชายน้องน้ำพี่น้องเอ้น้องชายอดัมโอ้ยเนาะเอาเบะมาเผาด้เนาะเบาเนาะเออนั่นแบบน้าเหรอเนาะ,นะเอาเบะมาเผาน้าละ่ะเนาะ เขากินอยู่นี่คือสิคักพี่น้องเอ้อ่าสุราเซลมาตั้งซะนี่เดี๋ยวบะบุญนมาก่อนสิชวนบะบุญนก่อนพี่น้องเอ้ ่วเพวนก็ได้เนาะี่ยังว่าอยู่ว่าเสิชวนเจ้าเอาแบ่มาเผาอยู่นี่งเอา่เนายังสลนกั่วเกินบ่เห็นมวยนนู้แบบว่ะเดี๋ยำมอคิดผูกไข่กับพอดีเตะนึงเอามาแล้วว่มีนะฮะังยังไม่ได้แก่เอบ่เตะแลวแตะมาแล้วเอามาเอามาสิบห่อก็ได้ละเอ้เออ โอกมาแล้วนี่เรามาแล้วมาแล้วโอเคๆโหโหเออหมายความว่าเพื่อนเพิ่นกำลังตามมานะนี่เนาะเซียวลุกปนั่นบ่เฮ้ยนี่นะเอาแล้วคันลุกปนี่กันเอาหน้าบูนไปอ่ะโดยลุกปนี่กันโยเอาแบ้เอาเป็ดมาได้พี่น้องเงยนี่ โอ้เป็ดก็ได้ด้อเป็ดนี่คักได้มีอาหารกินกินมากบไข่ที่บางเทียมซื้อจิหาใส่เป็ดยำนี่เขาอกคนละจับง่ายได้ยามนี่งนะง่ายยุ่มเือนไ่มีนะพอได้จับง่ายแท้ๆได้ยามนี่แปุกอีกแล้วเนาะนะคันฟันีอยู เออฝันมีศูนได้งวฝันดีแหละโอ้ฝันดีงยมีดรเป็นมเป็นความจริงนะพ่อเหงงติโดยฝันขีเ็ปอเนาะเลยขีเ็ปเออจังว่าแล้วมีศูนแน่ๆวาบุในบุรงนี่คแมนโดชิหกิหกหกห้านะชิ้าบอโดน ออกเลื่อยจะแท้ได้ค่น่ะแต่ว่าเจ้าของพ่นบบมักซื้อพี่น้องเ้ยด้ยปอ้อนะออนกองไฟเด้มานอนน้ำมสอนนี่นะมาแรงหนิปะว่าอลีเลยมานอนน้ำมอสอนน้ำมาแรงนี่ปูบอลเพื่อนด้อนเดออยู่ในห้องในหอก S <S <an> เห็นได้มันนอนนี่นะเพราะขนาดว่ามันันว่า,าก่นเลี้วได้พี่น้องเงยนี่อันนี้คือเพิ่นเก็บเอาซื้อได้หน่ตัวนี้นะนนะไล่อยู่ประมาณอยู่อ่าต้นปลา,า,ายนะสอนาอะประมาณต้นปลายประมาณประมาณเมืองถ้าเป็นเงินนี่ประมาณเท่าไหร่สนประมาณสองล้านประมาณสองล้านบ่ออสองล้านเอ็ดนส ประมาณสองล้านประมาณสองล้านก็ถือว่ามันมันบริลายไปไหนกับอีกอย่างมันน้องสอนปีนี้นี่มันอยากเน่าพี่น้องเอ้มันมันเน่าลายเนาะสอนเนาะปีนี้เนาะมันมุกบ่ได้มันนี่นะมุกบ่ได้เบื่อเบื่อเบื่อโบเบริตายดอกกินแล้วเากินจักได้มากแล้วเากินแมนบ่บ่เบื่อบ่กินบ่ เอาลงบ๊อปิ้งอย่าปิ้งใหญ่ประนั้นมันเออเนาะเห็นปิ้งก็เอาตัวเงี้ยวๆหน่อยมาปิ้งมาบุญนั่นแหละว่านะพอแวะกับคักพูดแล้วนี่นะโอ้เนาะคือบ๊อบก้าวกันตะเว่นพูดเหตุบ๊อบก้าวกันตะเว่นนี่โมเมนต์ต้องว่าต้องเขาไปหาซื้อแนวมาย่างแนวบุญเลยบรรยากาศเนาะแมนซื้อไจะะบกมมน่ห เราไปเบรกมันมาเลจหน่อยต้มมีเนาะ่อยวยเป็นกับมาสอันพูดดีย่าอยาบอกได้ว่าต้มมีใส่มามาหนึ่งแน่นอน้ากับสี่คนปูน้อนแล้ อันมาเก็บแล้วบอร์ส่วนวันยังไม่ได้แล้วบอร์ส่วนเออของหนึ่งของเดี๋ยาไปเบิ่งกัดเบาบุญเดือกวของหนึ่งของใหญ่เกือบเจอโบราณยังไม่เดี๋ยวก็ต้องไปแบกมันตัวพุ่นไม้พี่อีกมันก็ว่าลุดีได้ประบุเนี่จังเ็ทได้นี่เนี่ย้อมรับเลยหรอ ไฟตัลมเออนาย่ไฟคือชอบแบบีคือช้ายเนาะโดยสนโอ้ยไม่ครัไฟแม่สุดยอดเลยว่าโอ้ยปีนี่เห็ดปีที่เท่าไหร่ด้ห้สอนนันบาสวนมันนีนสอนปีนี้โดยปีที่สามบ่ เดี b ası, b b ie, b ๋ปร oh, ะวุธนี่เนะผูนี่กับประวุนอ่ะนี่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 นเนะมนนะเลยดแ้าโอ้ชว่าเทะมุกมุมุกมุกลองรู้ฮะว่าสอนมาบุเป็นยังมันจะชุกง่ายว่าสอนทิ่มเสไพ่ด้วนะมโดนมันโดนดิโดนเออดอันนี้เพิงเลิกเนาะมองอจยงเห็นเนาะ ช่วงนี้เนี่ยข้าเจ้าก้นมันเนี่ยข้าเจ้าพอได้มันมาอ่ามีเงินไปซื้อแนี่อยู่ได้กินอยู่ช่วงนี้นะะช่วงเบิดมันนี่แหละเนาะชอนเน,ะนะาะจักเสี่าสายวชสยเลยพี่น้องเลยเขาน้ำจำปากับพอ,พอมีกินช่วงนี้พอมีเงินอ่าซื้อได้เงินมาที่ใชพอสามล้านแล้วสมล้านเ่อชอนพอรนี่นะเอะอพอสิได้น,น้ำเนาะเนาะ อันนี้จ้างคุณพ่อเนี่ยสามล้านปีที่แล้วก็นสามบ่โดยสามล้านห้านี่มันมีไม่อย่างอื่นมันบางลงเดิทั้งให้แบบออกปีกายนี่เขาเสร็จมีเด็กให้เขาเลยสามล้านเออมีอีกล้านหปีกายนี่ติดนี่น้ำเนยโดยแบบยังเรือยุทงเรือล้านปลายตอนนี้บ่โดยซื้อเครื่องเกินหนึ่งเรือล้านหนึ่ง คือความเช่นต่ม่เาวนี่ยคือน้ำบอกงานนี่ยมาจับว่ามาสงมาซอยกันเนาะมันต้องเอาใจใส่กันดีๆเด้หน่มันเป็นธรรมดาเด้พี่น้องเลยต้องซอยกันดีๆต้องซอยเฮ็ดซอยทำไม่หรีอต้องยอมรับหรือผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ม่เมียเลยเฮ็ดแบบเฮ็ดเอาใจสู่ตัวเองเลซื่ออึกรีสอร์ทเลยมาพูด่าพ่อกับแล้ไม่ได้แบบว่าเราวไม่ได้เอาใจใส่น้ำประเด็นนอสนาะ เฉพอแล้วกับโอ้พี่้องเงินเรามีแต่ว่าพอดเวลาแล้วกับไว้คอนกุ้มเราเห็ดอ่าเราข้าวเบรกเรานักอยู่ได้มันนี่กับนสอนน้ำนักบัสอน Đôi đôi gần đây, anh này phun cả nghĩa là. Hàm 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 ยังอยู่ออกว่าเตรียมงายไดเพิ่นยังต้องคนเครื่องคนคองเพื่นอีกคนมั่นคนยังอีกว่ามวยเ,เรื่องง่าย หลายคนยังเก็บปูบดียังหลายได้หนอเบาวเนาะแม่นบ่ล่ะยังพอมีอยู่ได้เห็นเก็บปบูบดเนาะว่าคณะหาโคมยืงเอานี่กันยังเห็นยุ่งหนังเลยโดยบืนเศร้าเพิ่นมาพอรแต่เศร้าโม่เฮยนี่บ่เออขณะนูะ่นนี่กงนณะ,นะว่ายังมีหลายขเขาต้องยื่งหาคักๆนี่กไง มันต้องย่างเป็นแถวเป็นแถวไปเที่ยลแถวเที่ยวเลยแถว,แถวเ,ลเล่นๆอย่น้ยมันยังลยลย่ยด้นี่นะเออ คอยเก็บคอยว่านี่เอาสี่คนเก็บแล้วว่าบบล่งเนี่ยบืนเศร้าต้อนอะบืนเศร้านี่ต้องไปทรงแห้งพนอีกว่ามันเบาไม่ได้ไปทรงเออนึกว่าบืนไปส่งแห้งอีกนะปัโท Rồi Ủa, phía đâu ghê Oh, này, ไปโอ้ยเสม็ดลูกคักลูกในไฟลูกคักอดีรอไปประบุนไปเมื่อไปโดยหิ้วเข่าเลยเมื่อกวเนื้อเบาเ้อสอนด้วยเมื่อเด้อยสอนเมื่อปะแล้วเมื่อปะแล้ว้องเ้ย โดยมีกับเพิ่นเอามาให้เพิ่นเลยใครแล้วกับบอเสียงซื้อมาให้แหละแล้วป้าเมือ่อปี้ไประบุญป่ะอ่ามันนี่แหละป้อ,พ,ปอ,อ,อพี่น้องระบุญมันบ่มันบ่ว่ะโดยอู้อ๋อพี่น้องมิตาว่าขอโตก่อนพี่น้องเอ้มันคำมันมืดแหลบไปหากินข้าวกินน้ำโทรหาลูกหาเต้าก่อนอ๋อยู่ดีมีแห้งพี่น,น้องจะเจ็บจะจนลำนล่ำในรวย้ยสุขภาพพนันธุ์ไม่แข็งแรง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง bye บายบายสบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อบ๊ดสุขู่สุคนอ่าผูใหญ่จะดี FC เอฟซีสุธานนะพี่น้อง